เจ้าภาพ ข้าเขาทุกดวงข้าเขาทุกดวง สาธุสาธุสีโลเมพุทธเทวันจะนราคเตอมาเทวตา
มีแต่คนหนาโง่เว้ย กูจูป๋าขึ้นมากับวันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ศาลานะครับปู่ม่วงที่พุ่งไหวเพราะฉะนั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล
ก็ใกล้จะถึงเวลาเพราะฉะนั้น
วันนี้เราอยู่ที่ศาลปู่ม่วงนะครับเด้อวันนี้มีการเลี้ยง
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะครับหรือว่าท่านผู้ใหญ่
ส่งนางสงกรานต์ อยู่กับหมอเต้ย
นะครับก็ได้มาในส่วนตรงนี้แล้ว
หมอโอม แล้ว ทุกหมอนะครับในบ้านด่านคุณคบนี้ไม่ต่ำกว่า12 หมอครับวันนี้เจอกัน
ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยพี่น้องปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายที่นำทำ
ที่บ้านด่านคุณคบ
กันมาตรงนี้นะครับก็คงจะพร้อมนะครับ เดี๋ยวรอเวลาอีกสักระยะหนึ่ง นะครับก็คงจะพร้อมในส่วนตรงนี้นะครับพี่น้องปู่ย่าตายายที่ได้ยินเสียงนี้ก็ประชาสัมพันธ์บอกนะครับมากันเยอะๆวันนี้นะครับเนาะ ปู่ย่าตายายได้แนะนำส่วนตรงนี้ที่นับถือ ปู่ม่วงปู่แป้นเจ้าที่เจ้าทางนะครับในส่วนตรงนี้เราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่สนุกสบายนะครับสืบ สารประเพณีของเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องปู่ย่าตายายนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับหรือว่า สัมภาระต่างๆนะครับเราก็เห็นปู่ย่าตายายตรงนี้แหละนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเราก็นับถือกันมานานนม นะครับที่เห็น ในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับพวกผมนั้นก็นะครับขอบคุณ แรงใจแรงเชียร์นะครับ ใน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่สมาชิกป้ายแดงนะครับสท
หมอเต้ยห่ออะไร
ขอบคุณท่าน อาคารเพลงกลางเจ้าของเครื่องไฟ
ห่อผ้า
ขอบคุณท่านสทเพชรขอบคุณท่านสทพฤหัสขอบคุณท่านผู้ใหญ่
ห่อผ้าให้ปู่ม่วง
นะครับเจ้าของพื้นที่ท่านผู้ช่วยผู้ย่าตายายทุกคน เดี๋ยวก็ทราบข่าวว่าท่านนายกก็จะเดินทางมานะครับผมก็ประสานงานไว้นะครับเดี๋ยวก็รอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง ครับวันนี้ก็
เสมียนทองดำประหลัดทองดีพระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทาง พญาล่มเขียวล่มขาว กองกวดกองกาเจ้าล้วนายเลียวหมวดไข่นายคึง ขุนด่านนายด่าน ทุกผู้ทุกคน ปู่หลวงก็ดี เทพาอารักษ์ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามมาแล้ว ไม่ได้เอ่ยนามมาแล้ว ก็ดีคุณครูบาอาจารย์ทุกขันทุกหัวเมือง ข้าพเจ้าไม่ขอข้ามขอเกิน วันนี้เลิกงามยามดีเศรษฐีพญาวันแล้ว พวกข้าพเจ้า เหล่าคนทรง พร้อมลูกหลาน ลูกในบ้านหว่านในเมือง จะได้ทำพิธีส่งนางสงกรานต์ ซึ่งทำปฏิบัติธรรมกันมาทุกปี ก็ขอให้ เทพาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทาง ช่วยดลบันดาล ประทานพร ให้พวกข้าพเจ้า จะทำกิจงานประการใดในวันนี้ ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี วันนี้เป็นวัน ที่จัดพิธีส่งนางสงกรานต์ส่งแม่สงกรานต์ เปรียบเสมือนพวกข้าพเจ้านี้ จะส่งทั้งเคราะห์ทั้งโศก ทั้งโรคทั้งภัย ทั้งเสนียดและจัญไร สิ่งไหนไม่ดี สิ่งร้อนสิ่งรุ่มเข้ามาในเนื้อในตัวในครอบในครัว ข้าพเจ้าจะขอทำพิธีเอาซึ่งสำรับคับค้อน ต่างๆเหล่านี้มาเป็นของถ่ายของมวล ให้ลูกหลานของข้าพเจ้านี้อยู่เย็นเป็นสุข ให้พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย ปราศจากหมู่มารและภัยลี สิ่งไหนที่ไม่ดีในครอบในครัว ในเนื้อในตัว ขอละลายหายสูญขอให้นางสงกรานต์ ทั้งเจ็ดท่านเจ็ดพระองค์ จงหอบซึ่งเคราะห์ซึ่งโศกโรคภัยนี้ ให้ออกพ้นไปจากครอบครัวของข้าพเจ้า พร้อมกับครอบครัวลูกหลานของข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ สาธุ สาธุ ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผลิตวาสเมตังสมเขาเจ้าข้าจะเขาตัวข้าหรือว่าเขาตัวใครใบไม้ปลิวปลิวมาแต่ไกลอย่าหนีไปไหนเชิญกันแล้วขอมาทุกๆพ่อเฒ่าที่ได้กล่าวชื่อด้วยความนับถือด้วยความศรัทธาเชิญมาไวๆอย่าได้รีรอขอเชิญเดินหนอเชิญพ่อเฒ่าเข้ามา มาเด้ออยู่ในอยู่นอกอยู่ตั้งตกตั้งออกหัวนอนปฏินอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ซ้ายอยู่ขวาเรียกกันมาให้ครบหมู่กูกันมาให้ครบพวกวันนี้วันนี้ลูกหลานจะส่งแม่สงกรานต์ กลับสู่บ้านเมืองทองขอให้ท่านจงลงมาประจำประจำสโมสรสถานแห่งนี้ด้วยเถิด เสียงของศีรษะของข่าวกับ พรหม ซึ่งแห่นี่ก็ เป็นการรองรับ เสียงของท้าวกบิลพรหมเพื่อจะไม่ให้ตกต้องปัตตภี ถ้าแม่นตกแผ่นดินไฟก็จะไหม้แผ่นดินแผ่นดินก็จะเป็นร้อนเป็นเดือด ถ้าตกต้องไปตามทะเลนั่น น้ำทะเลก็จะเอือดแห้งหายไป ถ้าแม่นเสียงของพระท้าวกบิลพรหมลอยขึ้นไปบนอากาศนั่น ก็จะทำให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เลยจะต้องให้ลูกของท้าวกบิลพรหมทั้งเจ็ด รองรับเสียนรองรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมเอาไว้ ซึ่งแห่รอบเขาพระสุเมรุ ทั้งหมด3 รอบ เอาคนทรงผู้หญิงนั่นแหละ7 คน ช่วยกันแห่ เป็นตัวแทนของลูกท้าวกบิลพรหม คือนางสงกรานต์ทั้งเจ็ด จงรับเคราะห์รับโศกรับโรครับภัยไปกับศีรษะกับเสียนนี้ไปทิ้งไว้ที่เขาพระสุเมรุให้นางทั้งเจ็ดนี้ให้หายเจ็บหายป่วยให้พ้นทุกข์พ้นโศกให้พ้นโรคพ้นภัยปราศจากหมู่มารและภัยลีมีลูกก็ให้ค้ำมีหลานก็ให้คูณให้เจริญหนุนขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสีโลเมพุทธเทวันจะนราคติธรรมเทวตาอัคเยนรันกันเจวะเคหะเถปรมัตถเมสาธุสาธุเพชรูกันเจวาสัพพะกัมมะปสิทธิเมสมุหติสมุหกาสมุหเสนาลุยยะถอนยะขาจะคันตุปริภุงจันตุองค์การเสติหิคถาติสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะนะคือพระภูมิสันโธโมคือพระโกมนาคมพุทธคือพระพุทธกัสสปะทาคือสมณะโคดมยะคือพระศรีอริยะเมตไตรขอเดชเดชะบารมีคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมาก้ำกาดหมู่มารภัยวีทั้งผู้ผีปีศาจราชทูตผีผงผีเปรตอสุรกายที่แกล้งทำมายาสาไขแกล้งทำให้มีโรคภัยโลคาผีหลงผีหาจงอย่ามาก้ำกายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกี่ยวกาปราศจากสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทจันไรทั้งคุณใสที่เขาใช้มาทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องต่ำเบื้องบนอีกทั้งคุณผีและคุณคนหุ่นในกาภาพยนตร์และอาถรรพ์ทั้งหลายที่เขาฝังไว้ในประตูยนต์หนทางขอเดชเดชะสัพพพุทธเจ้าจงลงมาทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าจะขออาราธนาสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์สวดมนต์วนสายศีลทำเป็นพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพสัญญาจันไรวินาศสันติสิทธิหูหลูสวาหายะสิทธิหูหลูสวาหายะสิทธิหูหลูสวาหายะไม่ไผ่กับกายไปที่ตะวันตกแมวมูกีอกหนกหนูในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกน้ำมันไม่ลังหนังเรียงที่ลาบที่แข็งที่ก้อที่ขังที่วนวังน้ำขังถึงต่อจับลวงลังไม่ฮับขับที่ตะกัวตะเย่เล่นกินเดือนงูเหลือมเขาบานเล่นจับหลังคาเขาสารเจน้ำโงกออกเป็นใบเฮ็ดงอกในเตาไฟสิงสาราซักกินไข่บนฟูกบนหมอนวัวควายเขาฮักเขาจักเขาขนเขาสอนสลักฟันไหลไม่ดีเงาหัวพิกลหญิงชายขาคนนอนบนนอนคางนอนรับตาข้างน้ำตาไหลนองหมอรองเป็นเสียงคองเรือรองเป็นเสียงช่างกล้วยออกปีคางคางกลายเป็นนาคีกล้วยตายคาปีกลายเป็นผีพายแกะรูปภาพอานิสงส์พวงพานีพระอานิสงส์เสาเรือนใหม่เกณฑ์เอาใหม่มาผสมโขงตั้งเสากระดงพิกอมยาพิษขนภัยมาเหี่ยวหลุดกินหินหักสองท่อนสาครตะลิงชันเดิมเดิมแหลกตั้ง สัพพะตัวนอกสัพพะตัวในเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยขอวันค่อยเคลื่อนขอเดือนค่อยคลายขอปีค่อยหายมันนำดับไฟปัจจโยหุนตุขอวันค่อยเคลื่อนขอเดือนค่อยคลายขอปีค่อยหายมันนำดับไฟปัจจโยหุนตุขอวันค่อยเคลื่อนขอเดือนค่อยคลายขอปีค่อยหายมันนำดับไฟอปัจจโยหุนตุ พญาลมเขียวลมขาวเลยลูกเด้อให้ดูดีมีแรงทุกคนทุกคนทีเดียวเป็นไฟยาทุกคุณตกยาหลุมนะลูกเด้อ
7 7 4 9 4 7 4 9 7 4เนาะ น่าจะเป็น9 7 4 9 1ใช่ 91นี่ชัดเลยนี่9นี่1นี่ อุ้ยชัดแจ๋วเลย นี่91 91ไม่91ก็41นะนี่
91ก็ได้ 41
เนาะชัดแจ๋วเลยเนาะ91ก็41โอ้ชัดแจ๋วเลยครับ นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปให้ทีนะครับตอนนี้เป็นเลขอ่างน้ำมนต์ก่อนนะจะมีเลขตัวไหนเพิ่มเดี๋ยวสักครู่ครับ91 41ก็ได้91ก็ได้ เนาะเรื่องเนาะ41ไหมครับ
ใช่
41เนาะ
ใช่
ไม่งั้นก็91ก็ได้เนาะ
ใช่
ไม่งั้นก็71 71ก็ได้นี่
เปิดพัดลมได้ไหมครับโทษครับ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เปิดไปต้องให้สายกัน
41 91เนาะเนาะใช่ไหมพี่ หรือ
เดี๋ยว โอ้ใช่
41เนาะชัดแจ๋วเลย41 41ครับ 41หรือ5 41 ไม่อะไร 2วันนี้ยายให้ตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์ 8 3 3
ก็มีแต่คนหนาโง่เเว้ย กูจูป๋าขึ้นมากับว่า1 1 1โอ้ยป๋าก็ตีแปดสักหน่อย ป๋ากับแปดเด้อลูก ไอ้นิ้วก็ท้อง ไอ้จมูกมันก็ดูดอยู่กันนี่มันสูดขึ้นไอ้จมูกมันก็ลูกของผมมันไรหน่อย รู้จมูกก่อน ลูกกูตีของผมกูตีศูนย์หน่อย
820
820นั่นเด้ลูก รวยรวยทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเด้อลูก ใครมาถอดฝามาเลยกันหน่อยหน่อย อยู่สูงหญิงเย็นทุกผู้ทุกคนก่อนที่กลับกูต่อตรงนี้กันเด้อลูกเด้อ แก้มกันเนาะลูกเนาะ
ชัดๆนะครับ
เสียหลายป่ามันกอกลมเนาะมันจะเหนียวไปหน่อย
820
เอามันหมดทุกอย่างเลย กลับกันเด้อลูกเด้อให้รวยรวยทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าหมู งวดต่อไปนี่จะเขาออกวันไหนแหละกูไม่รู้เรื่องนะ เขาออกวันที่อะไร
หนึ่ง หนึ่งแม่
เขาไปออกบ้านเมืองไหนลูก มึงมาจุดถูกบอกกูเด้อกูจะได้ไปกองฉลากถูกหน่อย มันออกว่าไปโดดเด่นโดดนี่นะ จุดถูกไหนบอกกูมองนี่ก็ได้อยู่ตรงนี้แหละลูก จะเหมียนนั่นได้รู้ จะเหมียนต้องดีเลยลูก
เจ้าตะกี้ <laughs> เมื่อคนข้างหลังไม่ได้ยิน
พอทำเหมียนลูก รวยรวยเด้อลูกเด้อกลับเลยเว้ย ที่หมอกกระแตอะไรนะ
แปด 820จะกลับมาอีกครั้งบ่ครับ
พอหมอกันนะลูกเนาะเอารวยรวยทุกคนนะลูกเด้อนี่กูที่หอกลับเด้อตอนนี้ 7 1 1 7จังหวะ7 7ก็คือยาไอ้เลข7นี่กูเลยรัก
นี่คือบรรดาหมอส่ง2 4 6 7 8 9 10นะครับ ก็นี่สรุปคือเลขที่เราจดมาก็คือ เลข โอ่งน้ำมนต์เนาะอ่างน้ำมนต์ก็ได้เนาะ4191ก็ได้แล้วก็820นี่ก็คือเลขที่หมอโอมให้นะครับให้3ตัว ส่วน71ก็คือเลขหมอเต้ยให้ล่าสุดนะครับก็สรุปเลขก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณยายครับชอบตัวไหนบอกลูกหลานหน่อยด้วย
ชอบตัวไหนบอกมาเลย
280
280ชอบ3ตัวเลยเนี่ย
สามตัว
เอาละงวดนี้
ก็ปากก็แปดจมูกก็สอง
เนี่ย หมอโอมให้ปีที่แล้วถูกนะเนาะ นั่นเด้ ใช่ปีที่แล้วตรงๆเลยเอาละงวดนี้เนาะ
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์
ชัวร์
นะ1,000,000%ฟันธง
ฟันธง
<laughs> เอาเขา
ไปเอาเรื่อยเนาะตรงไหนก็
ไปหมด
จะเก็บตายหมอโอม
หมอโอมให้227เนาะดอนหวาเนาะอุ้ยนี่นี่นี่แหละเด้อนี่นี่แหละนี่แหละ
รู้เลยที่คุณไปตายอ่ะ
ใช่ครับเอาละงวดนี้มั่นใจ
ตรงๆเลยเนาะ
ใช่227เนาะ เอาละ
ฉันยังจำได้
นี่เนี่ย28เอ้ย820 820อ่ะขอบคุณคุณยายมากครับนะ เอาถือให้หน่อยดิ เอาจะได้ออกช่องตรงไหนเนี่ย <laughs> นี่ FC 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 ถูกกับเขาไหม227
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ยไม่ได้ซื้อด้วยนะเสียดายเอาขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับชอบตัวไหน
อันนั้นแหละ820นั่นแหละ
เอานะครับมา820มาเนี่ยวันนี้ก็สรุปนะครับเลขที่เราได้มาก็สรุปให้ฟังแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลปู่ม่วงซึ่งเป็นศาลอยู่บ้านคนคบซึ่งเป็นศาล ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในการบรรดา แล้วก็เราก็คือแม่สงวันนี้เราส่งแม่สงกรานต์นะครับนะวันนี้ไปส่งแม่สงกรานต์โดยที่มีร่างทรงทั้ง หมู่บ้านนะครับมาหมดนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามทางเพจพี่อ๋อลุยสารแล้วก็ช่อง YouTube รัชนีชาแนลเอาไว้เพื่อไม่พลาดเลข เด็ดเลขดังวันนี้ก็อยู่ทั้งวันครับวันนี้4 โมงเย็นครับตั้งแต่เช้ายัน4 โมงเย็นเลยแล้วก็สรุปสั้นๆให้ FC ได้ฟังให้ดูทุกคนนะครับเด้อเอาเฉพาะ ใจความสำคัญคือตัวเลขขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามทางเพจพี่อ๋อลุยสารแล้วก็ช่องรัชนีชาแนลเอาไว้ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ